เขาทุกข์หนักอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เขาทุกข์เรื่องอะไร ขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน 10 ดาบพลังงานของคนธาตุลม The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน Temperance พลังงานของคนราศีธนูนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมนะคะ ราศีกันราศีธนูเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ รักความสันโดษ ชอบอยู่ตามลำพัง โลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ค่อยเป็นค่อยไป เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิ ไม่ค่อยชอบที่จะแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็น แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่เหมือนกับเป็นความพ่ายแพ้ การถูกด้อยค่านะคะ ลดศักดิ์ศรี ลดทอนความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยยอมใครนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเอง แม้จะเจ็บปวดเสียใจขนาดไหนก็ตามนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็น พลังงานที่ขึ้นมานะคะ หากว่ามีปัญหา มีประเด็น มีความเจ็บปวด มีความเสียใจ น่าจะเกี่ยวข้องกับคนรักความรัก คนที่คุณรักทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีความลังเล สองจิตสองใจอยู่ในช่วงของการรอคอยการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทั้งรักแล้วก็ทั้งเจ็บนะคะ ยังคงแอบมองแอบตามแอบส่อง ยังอยากรู้เรื่องราวของเขา หรือว่าส่องเขาเพื่อที่จะได้เอามา ทบทวนหรือว่าประกอบการตัดสินใจ ในคำถามที่คุณมีอยู่ภายในใจนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับมีปัญหามีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันดีกว่า คนที่คุณเองตามมองตามส่องเขา คนที่เป็นทั้งความรักแล้วก็ความเจ็บปวดในหัวใจของคุณเขาคือใครนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน ราศีกรกฎ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่มีเหตุผล มีบุคลิก มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ นิ่งๆเงียบๆ เห็นอกเห็นใจ มัธยัสถ์อดออมนะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต มีความอดทน มีความพยายาม ต่อสู้ฝ่าฟันจนกว่าจะถึงเป้าหมาย หรือว่าถึงผลลัพธ์ที่วางแผนที่คาดหวังที่คาดการไว้ เป็นคนที่ลงมือทำเป็นสายปฏิบัตินะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่วางแผนเก่งด้วย มีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์หากมีปัญหามีประเด็นนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับความคิดแนวทาง การตัดสินใจนะคะ ทะเลาะกันทางด้านความคิด คิดเห็นที่แตกต่างกันของคนทั้งคู่ก็ได้ ต่างคนต่างมีเหตุผล ต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเอง แล้วก็อาจจะมีระยะทาง ความห่างไกล รักระยะไกลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาทุกข์หนัก อยากปรับความเข้าใจกับคุณในเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณคือเรื่องอะไรขอไพ่บอกที เป้าหมายของคุณทั้งคู่ อนาคตที่รอคอย อนาคตที่อยากให้เป็นไป สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แผนการในอนาคตนะคะ ความลับนะคะ มีอะไรเราไม่บอกนะคะ แอบทำอะไรลับหลังนะคะ ครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ความมั่นคง ความรักหนึ่งเดียวนะคะ หัวใจดวงเดียวกัน แล้วก็ การพูดคุยการเปิดใจการแก้ไขปัญหานะคะ พูดแบบชัดๆเคลียร์ๆอย่ามีอะไรที่เป็นความลับ อย่าทำอะไรที่แอบทำลับหลังโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวกันนั่นเองนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณ ทำแล้วไม่บอกกับคุณนะคะ แอบทำไม่ให้คุณรู้เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขา เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ เป็นเรื่องราวที่คุณให้ความสำคัญมากๆนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวฝั่งของเขา ความลับที่เขาเก็บไว้นะคะ หรือว่าอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องราวนี้ทำร้ายความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณเหมือนโดนหลอกลวงโดนแทงข้างหลัง ทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจต่อคุณนะคะ พลังงานของคุณก็อาจจะโกรธเขามากๆก็ได้ เรื่องราวนี้เองนะคะ ที่ตอนนี้ทำให้เขาเป็นกังวลแล้วก็เป็นทุกข์หนักมากๆ อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากอธิบายทุกเรื่องราวให้คุณได้รับรู้ในความเป็นจริง สิ่งที่เขาปิดคุณไว้บังคุณไว้ หรือว่าบอกคุณไม่หมด แอบคุณไว้ซ่อนคุณไว้ไม่ได้บอกกับคุณ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวความรักคนรัก เรื่องราวในอนาคต หรือว่าทำให้แผนการที่คุณทั้งคู่วางไว้ไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาปิดคุณไว้ซ่อนคุณไว้ เหมือนกับไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณ ทำร้ายความรู้สึกของคุณหลอกลวงคุณนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ แล้วก็อธิบายทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าความเข้าใจผิดของคุณก็ได้ เป็นเรื่องราวที่คุณจมอยู่กับความเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้ เรื่องราวที่ทำให้คุณโกรธอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ที่เขาอยากปรับความเข้าใจแล้วก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงให้คุณได้รับรู้นะคะ